ก็
ดีใจครับ
แล้วก็ดีใจแล้วก็อยากขอบคุณนะครับ แล้วก็เป็นรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาเป็นที่แรกครับผม
ครับผม เป็นเกียรติมากๆครับผม ก็ที่นี่เป็น flagship store ที่แรกครับผมของนายเฉวยนะครับผมก็ดีใจเพราะว่าที่นี่ก็มีเมนูอีกมากมายให้ทุกคนได้มาลองลิ้มลองกันดูครับผมแล้วก็มีเบเกอรี่ด้วยอีกกว่า
เป็นโซที่แรก
32 อย่างครับผม
ถูกต้องครับ
ส่วนตัวเราได้มีโอกาสได้ลองชิมหรือแบบว่าอะไรขนมในร้านชาในร้านยังไงบ้างไหมคะ
ครับผมชิมเรียบร้อยแล้วครับชิมเรียบร้อยแล้วครับผมก็กินไปหลายอย่างอยู่เหมือนกัน
ก็ เรียบร้อยครับ คือเมื่อเช้ามี3อย่างให้เราลองชิมก็จะเป็น่
ใช
original ของเขาเป็น jasmine ครับแล้วก็เป็น
ครับผม
grape แล้วก็เป็นมะม่วง
ครับผม
ผมจะชอบทั้งสามรสเลยเพราะว่าผมเป็นคนชอบรสหวานๆอยู่แล้ว
คนกินของหวานแล้วก็ด้วยความที่มันมีชีสอยู่ข้างบนด้วยก็
ได้ครับ
ยิ่งทำให้มันแบบว่าเขาเรียกว่ากลมกล่อมมากยิ่งขึ้นครับผม ของหวานเบเกอรี่เนี่ยบอกเลยว่าไม่แพ้กันเช่นกันครับผม
อืม
มีอีกหลายเมนูมากๆอย่างเมื่อกี้ที่อยู่บนเวทีก็ได้มีทีรามิสุไปเป็นทีรามิสุทาร์ตแต่ความจริงแล้วเขามีเบเกอรี่หลายอย่างมากๆให้ทุกคนได้มาลองครับก็มาลองกันได้นะครับที่
นี่อะไรไม่รู้
flagship store ที่นี่นะครับผมที่ Central World นะครับ
ใช่ นี่อยากจะบอกว่าจริงๆอ่ะที่นี่อาจจะเป็นที่แรกแต่ว่าที่ประเทศที่จีนคือมี 1,400 สาขาแล้วใช่ครับผม
ครับผม
ปกติทั้งคู่มีเมนูพิเศษอะไรที่แบบทำให้ทานกันอะไรอย่างเงี้ย เมนูพิเศษที่แบบ
ไม่ค่อยมีครับผมส่วนใหญ่ก็ปกติธรรมดาทั่วไปกาแฟชาอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็
ใช่ครับผม
คิดว่าค่อนข้างปกติแต่ว่าจะมีเมนูประจำของแต่ละคนอยู่
ใช่
เมื่อกี้บนเวทีได้มีการลองทำแล้ว
อะไรนะครับ
เมื่อกี้บนเวทีได้มีการลองทำกันแล้วไหมครับทั้งขนม
ได้มีการลองทำเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
รู้สึกในการที่ต้องทำ
ก็เสียวๆครับกลัวว่าตอนแรกกลัวว่าจะทำไม่ได้แต่ว่าความจริงแล้วพี่ๆ
เสียวๆมัน
tea master ของเราเนี่ย
ทีม master ทำให้แล้ว
ก็ ทำมาให้เรียบร้อย
เราเพียงแค่เทชีสลงไปปิดท้ายใช่ครับผม
แล้วเราตักลง เฉยๆครับผม ก็เดี๋ยวถ้าเมื่อไหร่ผมมาสมัครเป็นพนักงานข้างหลังแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันด้วยนะครับ
จริงเพราะว่าขั้นตอนเราอาจจะทำไม่ได้เพราะว่ามันมีหลายขั้นตอนมาก
มันมีสูตรของเขามีสูตรเขาอยู่ครับผม
มันมีสูตรของเขาครับเป็นสูตรเฉพาะซึ่งมันผ่านกระบวนการคิดแล้วก็เป็นทางเฉพาะของเขา
ใช่อย่างชาจัสมินอย่างเงี้ยมีการสกัดถึง 8 ครั้ง
ใช่ 8 ครั้ง
กว่าจะออกมาเป็นชาจัสมินที่ทุกคนได้ลองชิมกันครับ
ใช่
ท้ายให้สองหนุ่มฝากเชิญชวนหน่อยค่ะใครที่ชื่นชอบชาอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ครับผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบชานะครับผมก็ผมแนะนำเลยว่าให้มาลองที่นี่เลยเพราะว่ามันอร่อยมากจริงๆนะครับคือตัว original ของเขาอาจจะมีความหอมแล้วก็สดชื่น fresh มากๆส่วนใครที่ชอบของหวานนะผมแนะนำเป็นมะม่วงเพราะมันจะมีเนื้อมะม่วงเป็นเนื้อผลไม้แท้เลยและอีกอย่างหนึ่งแคลอรี่ไม่สูงครับผมไม่ต้องกลัวว่าจะทานแล้วจะอ้วนหรืออะไรแบบนี้ครับผม
ครับผม ครับผม
นะครับแนะนำครับ
ก็อย่างที่ผมบอกไปแหละทุกอย่างคืออยากให้ทุกคนได้มาลองกันจริงๆครับผมนอกจากตัวชาแล้วเราก็มีเบเกอรี่ด้วยแล้วที่นี่เป็น
อ่า
flagship store ที่แรกของประเทศไทยด้วยก็อยากให้ทุกคนได้ลองมาไม่ใกล้ไม่ไกลสามารถเดินทางได้สะดวกมากๆอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นี่เองนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้มาลองกันครับ
ครับ ครับผม
อ่ะอย่างวันนี้ก็คือแฟนคลับมาห้างแตกเนาะเออ ยังไงบ้างครับโอ้โหมหาศาลมาก
โอ้
อะไรนะครับขออีกทีไม่ได้
แฟนคลับให้กำลังใจเราทั้งคู่แบบห้างแตกมาก
โหแฟนคลับให้มาให้กำลังใจเราทั้งคู่ห้างแตกก็คือดีใจแหละครับอย่างก็ต้องพวกเราสองคนก็ขอบคุณแฟนคลับมากๆครับ
อ๋อ ขอบคุณทุกคนด้วยครับผม
คือเมื่อวานเราก็อยู่กันจนดึกเนาะ
ใช่ใช่เมื่อวานก็มี
ใช่ครับเนี่ย
fan meet ของ My Stand In ตัวในตัวแทนเนาะนี่ก็ได้เจอกันมาแทบทุกคนเลยเหมือนกัน
เนี่ยเราก็ตัวแทน ไม่ใช่ครับทุกคนเลย พี่แฟนคลับบอกว่าอย่างบางคนบางท่านยังไม่ได้นอนด้วยก็คือมารอตอนเช้า
บางคนใช่บางคนมารอตั้งแต่แบบเช้ามากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ดีใจมากๆครับขอบคุณทุกคนที่มาในวันนี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ ดีใจครับขอบคุณ
มันมากขึ้นเรื่อยๆไหมแฟนคลับเราตั้งแต่ซีรีส์ on จนซีรีส์จบ
ก็
ก็
มีเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆครับผมมีเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆครับ
ใช่ครับ ก็ต้องขอบคุณเลยครับเพราะว่าทุกคนที่แบบ
ขอบคุณ
มาติดตามมา support พวกเรา
ใช่ครับผมก็ไม่ว่าเราจะมาพบกันเมื่อไหร่แต่ว่าก็ดีใจที่ได้ร่วมเดินทางไปด้วยกันครับ
พวกเรา ดีใจที่ได้เจอ ใช่ครับผม
เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยหรือยังคะ ตอนเนี้ย
อันนี้อาจจะต้องถามทางกระทรวงนะครับ
ตัวเรา
<laughs> ก็ ไม่รู้เหมือนกันครับผมอันนี้ก็เป็นคำตอบให้ทางบ้านบอกพวกเราแล้วกันครับผม
อันนี้ ใช่
จริงๆอย่างตัวภูมิคือตั้งแต่ซีรีส์มัน on คือแฟนๆเห็นว่าเข้าไปติดตาม IG เราจนแบบมันทะลุหลายแสนมากๆ
อ๋อก็มีเพิ่มขึ้นครับก็มีเพิ่มขึ้นอย่างก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะครับผมจะขอบคุณบ่อยมากเพราะว่ารู้สึกขอบคุณจริงๆนะครับเพราะว่า นั่นแหละครับคือ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้คาดไว้เหมือนกันนะครับเพราะว่าเราเองก็ทำงานแบบว่าทางการแสดงมา ค่อนข้างแบบครับระยะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ก็ไม่เคยเจอกับวันที่แฟนคลับมาเยอะขนาดนี้เหมือนกันครับต้องขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับ
จริงๆพอมันเยอะมากๆเราทั้งคู่ตั้งรับยังไงกับแฟนคลับที่มันเยอะมาก
ความจริงไม่ได้ตั้งรับอะไรนะครับผมก็
ไม่ได้ตั้งรับอะไรครับ ก็แค่เหมือนเรามาเจอกับแฟนคลับมาทักทาย
ใช่แล้วก็มาเจอกันปกติทุกครั้งครับผม
มันดีใจมากกว่าครับที่ว่ามีคนมารักมาชื่นชอบพวกเรา
แล้วก็เป็นกำลังใจกับของพวกเราด้วยเช่นกันคือ
อืม ใช่
อย่างที่ภูมิพูดอยู่เสมอว่าถ้าเกิด ไม่มีพี่ๆน้องๆที่คอยติดตามผลงานของเราเราก็แบบเราก็ไม่รู้ว่าเราสร้างสรรค์ผลงานมาเพื่ออะไรเพื่อใครอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ โอ้ ใช่ครับถ้าเราทำงานแล้วไม่มีคนดูไม่มีแฟนคลับมันก็
กับคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยเราเข้าไปดูไป
ใช่ครับ
recheck ไหมว่าเขา feedback มา
ดูอยู่ตลอดเลยครับผมดูอยู่ตลอดเลยครับ
ดูครับดู ตลอด
ตลอดเลยจริงๆครับผมตลอดตั้งแต่
ตลอด อ่ะถ้าเราในช่วงของซีรีส์ตอนที่ on นะครับเราจะมานั่งดูพร้อมกันแล้วก็มา
โอ้ ใช่
เล่น tag แล้วก็มาแต่งตัวตามธีมในทุก week ที่เรามาอะไรเงี้ยเราก็จะมานั่งเช็คมานั่งคุยมานั่งสื่อสารกับแฟนคลับในทุกๆครั้งนะครับ
อ่าครับผม
มีลองเช็คกันไหมว่าเป็นประเทศไหนเยอะสุดแฟนคลับเรา
ความจริงก็มีหลาย
ประเทศ
ๆ ประเทศครับผมค้าๆกันไปครับผม
หลายประเทศ
วันนี้ก็มีวันนี้อาจจะเป็นทางจีนค่อนข้างเยอะนิดนึงครับผม
ทางจีนเพราะว่าตัวนิยายเป็นมาจากทางจีนครับ
ใช่ครับ แต่ว่าก็มีมาจากทั่วโลกเลยครับผมก็ดีใจมากๆครับผม
ดีใจครับดีใจมากๆเลย
หลังจากนี้จะมีเดินทางไปแต่ละประเทศไหมครับในการอาจจะจัด fan meet หรือมีโปรเจกต์อะไร
ครับผมมี plan อยู่ครับผมมี
ก็
plan อยู่แล้วก็มีหลาย ๆ ที่ที่ติดต่อเข้ามาเหมือนกันครับผมยังไงก็อาจจะยังบอกอะไรมากไม่ได้แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนได้รอติดตามครับผมว่าเพราะว่าทางอาชีเองก็ประกาศวันสุดท้ายไปแล้วเนาะวัน
ใช่
Final Episode ไปแล้วว่าเราจะมี World Tour เกิดขึ้น
ใช่ครับ ไม่ต้องห่วงครับพวกเรามีโปรเจกต์
ครับผมพวกเรา
อยู่ครับมีโปรเจกต์อยู่
ซุ่มซ้อมกันอยู่ครับ
ซุ่มซ้อม
เตรียมความพร้อมเซอร์ไพรส์แบบคนแบบคาดหวังว่าจะได้เห็นอะไรพิเศษจากเรามีไหมตอนนี้
ความจริงมันมีอีกหลาย
มาสาขาอะไรอย่างเงี้ย
หลายๆอย่างครับผมหลายๆอย่างที่พวกเราก็เต็มตัวมีโปรเจกต์มีงานมีอะไรต่างๆ
ใช่ครับ
มากมายก็
อืม
ต้องรอติดตามแล้วเดี๋ยวคงได้เจอกันเรื่อยๆครับผม
ของครับมีซิงเกิลมีเพลง
ครับผมของผมกำลังมีซิงเกิลครับผมมีเพลงใหม่ครับกำลังมาครับกำลังจะมาครับกำลังจะมาครับ
ขั้นตอนอะไรมันจะถึงจะได้ฟังกันเมื่อไหร่ไงยังไงเรื่อง
ก็เร็วๆนี้แหละครับเร็วๆนี้แหละครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับแต่ว่าเรื่องรายละเอียดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวต้องฝากรอติดตามครับผม
แนวมันยังเปลี่ยนไหมหรือมันยังฟังง่ายๆสบาย
ต้องรอติดตามครับผมทาง Project 52ครับ ครับผม
จริงๆอย่าง fan meet มีประเทศไหนที่อยากไปมากๆไหม fan meet ประเทศไหนที่อยากไปมาก
โอ้จริงๆเราอยากไปทุกประเทศครับทุกประเทศ
ความจริงอยากไปทุกประเทศนะอยากไปทุกประเทศครับผมอยากไปทุกประเทศครับ
เพราะว่าแต่ละประเทศก็มีแฟนคลับที่ชื่นชอบตัวซีรีส์ของเราแล้วก็ตั้ง
เขาก็ตั้งหน้าตั้งตารอเราอยู่เหมือนกันครับผม
รอใช่ครับ มันเป็นกำลังใจของพวกเรามากๆเลยในการที่เราไปเจอแฟนคลับแล้วมันเหมือนมันได้กำลังใจ
ใช่
ใช่ครับ
ๆรอติดตามเนาะ
เราติดตามเนาะ
ก็ครับก็ฝากติดตามด้วย
ครับผมเราติดตามครับผมระหว่างที่เราติดตามก็ฝากติดตาม รายการอัพภูมิพัฒน์ได้ครับผมก็เป็นรายการของเราสองคนครับผมทาง YouTube นะครับช่องอัพภูมิพัฒน์ก็ คอนเซ็ปต์รายการคือท่องเที่ยวพักผ่อน
อืมเปลี่ยนได้แล้วคอนเซ็ปต์
ครับอ๋อ
เราไม่ได้พักผ่อนเราไป
แค่ไม่ได้ครับไปผจญภัยอยู่
เที่ยวเราไปทำกิจกรรมใช่ใช่ครับ
ไปผจญภัยอยู่ครับผมแล้วก็
แล้วอย่างนี้แฟนๆแล้วขอว่าขอลง week ละ EP ได้ไหมมัน
week ละ EP ตอนนี้นี่น่าจะค่อนข้างยากอยู่ครับผมเพราะว่าแค่ ลำพังแค่งานก็ไม่มีเวลาไปไหนแล้วครับผม แต่ว่าถ้ามีจังหวะว่างปุ๊บก็จะรีบไป
เราก็จะรีบไปเลยใช่ครับ
ใช่ครับ ระหว่างนี้ก็ photobook ยังสามารถ pre-order ได้อยู่ครับผม
ใช่ครับ
photobook ก็เป็น photobook เล่มแรกของพวกเราสองคนด้วยครับผม ก็สามารถ pre-order ได้ทาง Thaiticketmajor ครับผม แล้วก็มี
มีอะไร
ฝากเลยได้ไหม
ฝากเลย
ฝากไปเลยนะ
ฝากเลยฝากเลย
ฝากไปเลยนะ
ฝากเลยฝากเลย
อ่ะมีเสื้อด้วยมีเสื้อด้วยเปิด pre-order แล้วครับผม
มีเสื้ อคู่อัพแอนภูมิใช่ครับเปิด pre-order เรียบร้อยนะครับผม
วันที่เท่าไหร่นะ9วันที่9ครับผม ก็เดี๋ยวเปิด pre-order วันที่9ครับผม
ครับ
แล้วก็ มีอะไรอีกนะ
มีอะไรอีก เรื่องเพลง
ประมาณนี้ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ
ฝากติดตามกันได้
ที่ยังบอกได้ ส่วนที่ยังบอกไม่ได้ก็
ถูกไว้ก่อน
รอติดตามครับผม
อ่า โอเค
อะไรนะครับ
งานพรีเซนเตอร์
ก็ขอใช้พื้นที่ตรงนี้บอกว่า
รับได้ครับ
ติดต่อพวกเราสองคนเข้ามาได้นะครับผมขอบคุณนะครับ
ยัง ครับผมสวัสดีนะครับสวัสดี
ขอบคุณนะครับแล้วก็รอที่จะอ่ะไหนสมมติลองดูอ่ะ
ขอบคุณนะครับ
พรีเซนเตอร์ present
อันนี้อาจจะเป็น product ของคุณอยู่ตรงนี้
นี่ใช่ครับหรือแบบ
ก็ไม่แน่ สมมติ
เฮ้ยเอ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 ้ย
อะไรอ่ะ
ไม่แน่ไม่รู้ครับผม
ไม่แน่ไม่แน่เดี๋ยวจะชิ้นใหญ่
อ่ะชิ้นใหญ่หน่อยอ่ะชิ้นใหญ่หน่อย
หรือแบบ
ไม่แน่ ไม่มีอะไรแน่นอนครับผม
แล้วจะแบบ ครับ
เหมือนร้อนเงินเนาะ
พอแล้ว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 
พอแล้วพอแล้ว กลับมากลับมา
ร้อนเงินปะเออ ไม่ได้รับได้หมดคือร้อนเงินอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไรครับ
ได้เลย
ชอบทำงานครับเราชอบทำงาน
เข้าทำงานเข้าทำงาน
รู้เรื่องโอเคขอบคุณนะ
ครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณพี่
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆนะ